สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีแม่วัวนะครับ เป็นแม่วัว ท้องว่างมีลูกมาแล้วสองตัว แต่ว่า ทับเมื่อวันสองวันนะครับ นี่ก็ร้องหาลูกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ลักษณะที่โครงสร้างดีนะครับ มีลูกมาแล้วสองตัว นี่ ไป มีลูกมาแล้วสองตัว นมก็ไม่มีติ่งนะครับ สูงร้อยเกือบร้อยสี่สิบ นะครับ แข้งขา ท่านใดที่กำลังหาวัว ไปเลี้ยงนะครับ ก็ลองดู นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง นะครับ แค่ขาดน้ำเลี้ยงครับตัวนี้นิดนึง ถ้าได้หญ้าได้ฟางก็ ค่อนข้างที่จะดีมากครับ นี่ นี่เป็นเครื่องแดงไม่มีโบ๊ทนะครับ วัวอยู่บ้านเขาดินใต้ครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ ใกล้ พื้นที่ก็ลองมาดูตัวจริงครับ นี่ นี่ขาตกขาถอนไม่มี สะดือก็มีนิดนึงนะครับ หน้าหน้าสวยครับ นี่ ตัวนี้เอาไปขุนเอาไปเลี้ยงก็ ตัวนี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท คือ ลักษณะเด่นก็คือโครงสร้างดี เส้นหลังที่ตรง นะครับ วัวสไตล์นี้ก็กินหญ้าเนี่ยไม่เลือกครับ นี่ก็ร้องหาลูกครับ เพิ่งแยกลูกมานะครับ หัวนมสวยมากครับ ฐานเต้านม สวยมากตัวนี้นะครับ ก็ตามราคานะครับ สนใจก็คุยได้ครับ ท่านใดที่เข้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ แค่ร้อง ก็เพิ่งแยกลูกไปนะครับ นี่ครับ วัวเครื่องแดง วัวเครื่องแดงก็จ่ายลูกแดงได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องวัวโบ๊ทนะครับ สวยๆแข้งขา กีบเท้า ข้อขาตรง ไม่อ่อนนะครับ เชื่องเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ